ในสัปดาห์ที่สองครับ จะมาเจอกันครับ จะเป็นการเจอกันระหว่าง Warrior กับ Fire ครับ นี่คือ Fox One สีแรกครับรองเท้า signature shoe ของดิอารอนฟ็อกครับ เอาละครับ และนี่คือเคอรี่สิบสองครับของน้องดังครับ วันนี้น้องดังมากับเคอรี่สิบสองครับ ตัวล่าสุดครับ ทางบุ๊กลินเนี่ยใส่ signature shoe ของดีอารอนฟ็อกนะครับ ส่วนดังเนี่ยเป็นของเคอรี่สิบสองครับ เอาล่ะ tip in ครับ
ที่บอลเริ่มแล้วครับผมฝั่งสยามฟลายเออร์ได้ไปครับ
บอลอยู่ที่ดังกังวานครับ ฝากมาที่โอโซน โอโซนเซตบอลมาที่น้องกัง คืนกลับมาที่โอโซน กลับมาที่น้องปัง น้องปังคืนกลับมาโอโซนอีกครั้ง โอ้ยบอลโดนออกไปครับ ยังเป็นครอบครองของไฟเออร์ครับ โอโซนตะลุยเข้ามา shot clock จะหมดดีดออกมาน้องปังต้องยิงแล้ว และได้ไปครับ
โอ้โห
เปิดเกมอย่างยอดเยี่ยมครับน้องปัง โอโซนลุยขึ้นมาฝากมาที่ดัง ดังคอร์สหายเลยครับ แล้วหนึ่งสองวางซ้ายครับได้ฟาวล์ แบกละ
สามสิบสามเลยเหรอพี่
แบกหลังแอนครับ ดูครับ ยิงไม่มีห่วงเลยครับพี่ดัง ลูกที่สองของพี่ดังครับ เก็บลงไปครับยอดเยี่ยมครับพี่ดัง ขึ้นนำสี่ต่อศูนย์ครับ วอริเออร์ต้องการสกอร์แรกนะ
วอริเออร์เลี้ยงขึ้นมาครับน้องกันหนึ่งสองขึ้นไปแล้วลงไปครับได้แล้วครับผมสองคะแนนแรกวอริเออร์ไล่บอลขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้ one on one ขึ้นขวาลงไป
ผมบอกแล้วครับ ฟอกวันมันข้ามดีครับ
ของดีจริงครับพี่
ไม่เคยเห็นบุ๊กข้ามฟอกวันจัดให้เลยครับ
เราส่งได้ครับลูกนี้เลี้ยงเข้าไปขึ้น ลงไป
โอ้โห
floater ลูกนี้ครับ
น้องกันเกมนี้ดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนนะครับมาตั้งแต่ต้นเกมโอโซนจะตะลุยเข้ามาติดโค้งแล้วโอโซนหนึ่งสองวางเรียบร้อยครับสวยงามครับโอโซนครับหกเท่าครับ
สวยงามจริงๆ ตอนนี้โดน full court press เลยนะครับแรงกดดันสูงมากครับ
แล้วต้องรีบดันบอลขึ้นมาโอ้มีสติดีมากแล้วแพทริกหยอดลูกนี้เรียบร้อยครับเมื่อกี้นี้จะแปดวิอยู่แล้วครับจ่ายบอลได้ฉิวเฉียดครับ
แต่ จริงครับมาดูฝั่งของ Warrior กันบ้างครับเลี้ยงบอลขึ้นมาผ่าน full court press ได้ครับ spin move หนึ่งที
โอ้โห
step back ยิงสามคะแนนโอ้
ว้า ว
ย
แบงแบ
อะไรเนี่ย
ง ไฮไลท์ครับกันครับดีจริงๆครับลูกนี้ ลากบอลขึ้นมาครับ ฝากมาให้ บี ซี บี ซี เจอซอยตีครับแล้ว บี ซี เข้าวางโล่งๆเลยครับ
โอ้โห
ซอยตี
ส่งกลับมาที่วอริเออร์ครับเลี้ยงบอลขึ้นมาแล้วน้องไนเติ้ลครับ ส่งไปที่ด้านซ้ายลองยิงสามคะแนนดูโอ้ ย
โอ้ยสัปดาห์นี้พวกยูสิบนี่แสบจริงครับ แล้วดูเมโทครับดูอินทัชป้องกันดีครับแต่เมโทก็ดีกว่าครับ
ข้ามสวยจริงๆครับลูกนี้
และ rebound กันตรงนี้เป็นของไตเติ้ลไตเติ้ลควบเร็วขึ้นมาเติ้ลมาหนึ่งสองเข้าเหลี่ยมซ้ายเรียบร้อยครับเฮียเติ้ลเหลี่ยมซ้ายดีจริงๆครับ
สุดยอดเลยฮะ
เมโทข้ามมาเหลี่ยมซ้ายแบบเดิมแต่วันนี้วอริเออร์เขาดักเหลี่ยมซ้ายของเมโทนะครับ ไม่ง่ายครับแต่ละลูกครับจะเป็น free throw สองลูกของเมโท
มันเริ่มมีการรู้ทางกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่โค้ชทำการบ้านมาแล้วครับมีคือด้วยความที่ว่าเรามีวิดีโอมีเทปให้ดูมีสถิติให้ดูเราจะดูย้อนหลังแล้วก็สังเกตวิธีการเล่นของแต่ละคนได้
โอ้โห professional มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่เขาทำกันแบบนั้นครับไม่ต่างกับทีมอาชีพครับ ถึงบอกว่าที่เราใส่ใจเรื่องสถิติแล้วก็ไฮไลท์อย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมาดูเทปย้อนหลังเพื่อไปแก้ตัวเองต่อไป
ครับผม
ไม่งั้นมันจะไม่เกิดการพัฒนาครับ
จริงครับ
มาดู free throw ลูกที่สองตรงนี้ของเมโทครับ ยอดเยี่ยมครับ ลดช่องว่างเหลือสี่คะแนนครับ แล้วเมโทฉกเร็วมาเมโทจะวัดกับเฮียเติ้ลเฮียเติ้ลขึ้นตีแล้ว and one
โอ้ เราดูรุ่นอายุอะไรอยู่ครับเนี่ย
เมโทมี บี ซี สกรีนให้และเข้าเหลี่ยมนั้นวางไม่ลงแล้วบอลกลับฉลับมาเรียบร้อยครับน้องสิงห์ยิงเช็ดปั้นไปสองคะแนน
ลองส่งมาที่ด้านขวาครับขุนพลลองยิงดูโอ้โห
โอ้โห
คมไปไหมเนี่ย
ทีมต้องการใครสักคนมาเปลี่ยนโมเมนตัมครับโดน run มานานครับเมโทขึ้นเกมเร็วมาปีนนอย step เหลี่ยมซ้ายใส่คะแนนครับ หยุดเมโทไม่อยู่จริงๆครับ บอลอยู่ที่ดัง ดังตะลุยเข้ามา stop ระยะกลางเรียบร้อยครับ โหโมเมนตัมไปไฟเออร์เรื่อยๆแล้วครับ ให้มาตรงนี้ดัง steal ไปได้ดังหลุดมาแล้ว หนึ่งสอง ครับดังขึ้นวางเรียบร้อย
น้องดังนี่ต้องบอกว่าชัวร์จริงๆนะ บอลอยู่ในมือเขาเมื่อไหร่นี่อันตรายทันที
จริงๆ field goal เนี่ยไม่ได้เยอะนะอยู่ที่ว่าใครผิดพลาดมากกว่ากันนะเซตเนี้ยพี่กันมาพลาดเองครับแล้วดวลกันระหว่างดังกับแพทริกครับดังอัดเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
แข็งแรงมาก
แข็งแข็งจัดครับพี่ดังครับ ดังควบเร็วขึ้นมาแล้วแหวกมาเจอกันแล้ววางซ้ายครับเรียบร้อยครับ หยุดพี่ดังไม่อยู่แล้วครับโมเมนตัมจังหวะนี้ครับ
เวอร์มากครับ ปุรีครับ
ภูริเปิดมาให้แพทริก
แพทริกส่งไปที่ตรงกลางครับด้านซ้ายยังไม่ยิงครับ spin move ออกมาที่แพทริกและลองยิงสามโอ้โห
เรียบร้อยครับ โอ้โหต้องเบรก
แม่นมาก
ต้องเบรกโมเมนตัมนะไม่งั้นจะไหลกว่านี้นะครับโอโซนข้ามผ่านมา หนึ่งสอง วัดกับอินทัชเลยครับโอโซนแล้วลูกนี้เมโทมาเก็บบอลได้แล้วซ้ำลงไปครับ วันนี้เมโท impact มากนะ
มากมาก
ขึ้นเกมเร็วมาให้เฮียเติ้ลเฮียเติ้ลให้โคโคหนึ่งสองโอ้โหลูกนี้ฟาวครับ ลูกโทษลูกแรกของโคครับ เก็บลงไปครับโคครับ ลดช่องว่างมาจาก ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบสี่ครับช่องว่างห้าคะแนน ลูกที่สองของโคครับ แม่ยิงดีจริงๆครับเก็บหมดครับ
เก็บไปได้สองลูกนะฮะ
เหลือแค่สี่คะแนนเท่านั้นครับ อาณาลากบอลขึ้นมาข้ามขวาสวยมากครับขึ้นวางยอดเยี่ยมครับ เลือกจังหวะเล่นได้ดีมากครับอาณา
จะส่งยังไงลูกนี้ โอ้เข้าในไปที่ตีสวยงามครับตีขึ้นขวาล
โอ้โห
ง
โค้จ่ายสวยโยขิดคนน้องสวยตีจบสวยเช่นกันครับเฮียเติ้ลเข้าเหลี่ยมซ้ายมุมถนัดขึ้นวางเรียบร้อยครับ คู่หูครับบุ๊กกับเฮียเติ้ลครับ แล้วบอลอยู่ที่โค
วอริเออร์ครับจะทำยังไงครับ โอ้แต่โดน steal ไปได้ครับลูกนี้ขึ้นขวาลงไป
โอ้จะเปลี่ยนโมเมนตัมอยู่แล้วครับมา turnover จังหวะนี้ครับ
ไปเข้าวอริเออร์ต้องทำสักอย่างแล้วครับส่งมาที่ตีครับหนึ่งต่อหนึ่ง spin move ขึ้นเร็วสวยครับ
โยคิดคนน้องของผมครับ บอลอยู่ที่โอโซนโอโซนข้ามมาหนึ่งสองวางซ้ายไม่ลงแล้วเมโทเก็บ rebound ได้และได้ฟาวล์ ลูกโทษลูกแรกเรียบร้อยครับเมโท ลูกที่สองครับมาดูว่าจะเก็บได้ไหมครับ เก็บลงไปครับยังนำอย่างต่อเนื่องครับไฟเออร์ อายา rebound ได้และระยะกลางก็ยังไม่ได้แย่งกันเป็นสิงห์สิงห์เก็บบอลได้ให้ บี ซี ใต้แป้นเรียบร้อยครับ
โอ้
big size ครับชุดนี้
เป็นสกรีนที่ต้องยอมจริงๆพี่
พี่ดังขึ้นบอลมาจะหนีห่างได้หรือไม่ครับตอนนี้ช่องว่างห่างพอสมควรครับต้องป้องกันให้ดีครับวอริเออร์แล้วพี่ดังขึ้นมาเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ ห่างสิบคะแนนครับยากอยู่ครับเกมนี้ครับ เรียกสกรีนตรงนี้พี่ดังข้ามเข้ากลาง หนึ่งสอง สวิงออกให้น้องสิงห์ระยะกลางเรียบร้อยครับ
Jumper สวยมาก
โดนลันรัวๆครับ
วอริเออร์พาบอลขึ้นมาครับน้องกัน ส่งไปครับที่อ้าวโดนดัง steal ครับลูกนี้
โอ้โหแล้วพี่ดังผมคนเดียวเลยครับ
ยาวๆเลยครับง่ายๆ
เคอรี่สิบสองครับฝากไว้ในอ้อมใจครับพี่ดังบอกครับ
เลี้ยงยาวขึ้นมาคลอสส่งมาตรงกลางครับขึ้นสวยงามครับลูกนี้
จ่ายสวยจบสวยครับสำหรับเพลงนี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ทะลุไปเกือบเจ็ดสิบแชร์แล้วอยากได้สักร้อยแชร์ครับและอันนา spin move มา floater ยอดเยี่ยมครับอันนา
ป้องกันสวยแล้วนะครับแต่ขึ้นสวยกว่าครับจังหวะนี้
อันนา ลุยเข้ามาเหลี่ยมซ้ายลูกนี้ยอดเยี่ยมครับ
สวยงามจริงๆครับ
shot clock เหลือวิเดียวต้องยิงครับ
ต้องยิงแล้วแพทริกยังไงครับลองขึ้นสวยงาม
ทันครับโอ้โห
ส่งยาวไปลูกนี้แพทริกยังไง ได้ฟาวไป ลูกแรกลงไปครับ
จบกันไม่ได้เองครับ quarter นี้คือวอริเออร์โอกาสเยอะมากนะ
โอกาสเยอะครับ
ถ้าจบลงเนี่ยคือ ไปไกลแล้วนะ เป็นทางวอริเออร์ rebound บอลได้
rebound ได้ครับลูกนี้ แพทริกครับยังไงหนึ่งหนึ่งไม่สนใจขึ้นซ้ายลงไป
เราต้องการค่อยๆตีตื้นมาครับสำหรับวอริเออร์ คืนออกมาตรงนี้โดนโค้ชตีไว้ได้โคควบเร็วมาวัดกับโอโซนวางลงไปเรียบร้อยครับ
มาแล้ว
ต้องจบให้ลงครับ ทางวอริเออร์เจอไซส์เล็กครับ บี ซี ตะลุยในมาแล้วแล้วเมโทขึ้นยืดวางเรียบร้อยครับ
เมโทนี่อันตรายจริงๆนะครับ
แล้วลูกนี้ บี ซี ระยะกลางก็ยังไม่มาครับแล้ว rebound ตรงนี้เมโทเก็บได้เรียบร้อยครับ
มาครับ Warriors
เฮียเติ้ลลากบอลขึ้นมาครับ
ไปครับไตเติ้ลส่งไปที่ด้านซ้ายครับลูกนี้ข้ามเข้าไปขึ้น and one
โอ้โห
มาแล้ว
ขุน ขุนพลไปยังไงก่อนครับ ร้ายจริงครับขุนพล และลูกโทษแถมของขุนพลยอดเยี่ยมครับ
สวยงามครับลูกนี้
หยอดให้ บี ซี บี ซี ตะลุยมาแล้วขึ้นวางไม่ลงเมโทซ้ำเรียบร้อยครับ โอ้เจอ two big อย่างนี้ไม่ไหวจริงๆครับ
หนักจริงๆครับ ขุนพลส่งครับลูกนี้แต่โดนตัดไปครับลูกนี้ขึ้นง่ายๆไม่มีใครกัน
หยุยเซียนครับ ว่างๆครับเรียบร้อยครับ โมเมนตัมนี้เป็นของไฟเออร์ครับให้มาที่ บี ซี บี ซี spin move เข้าโอ้โห ฝังครับ กลับมายากแล้วครับแบบนี้
ไม่ไหว ไม่ไหวครับ
และกลายเป็นเมโทควบเร็วมาแล้วเมโทเจอซอยตีขึ้นวางเรียบร้อยครับ เกินต้านครับ quarter นี้
สุดๆครับสุดๆ พยายามจะหาช่องครับเข้าไปด้านในนัดครับขึ้นโอ้สวยงามครับลูกนี้
อินทัชครับหลอดลงไปครับสองคะแนนครับ บอลอยู่ที่ไฟเออร์ครับพี่ดังมาอีกแล้ว พี่ดังกับเคอรี่สิบสองของเขาเข้ามาในและวางลูกนี้เรียบร้อยครับ แข็งจริงๆครับพี่ดังครับ การขึ้นเกมเร็วมาที่โคโคสวิงมาให้แพทริกตั้งป้อมและได้ฟาวล์สามคะแนน
ลงไปครับ
ตีตื้นมาเป็นหกสิบสี่ต่อสี่สิบหกครับ
น้องกันพยายามขึ้นไปครับ โดนประกบติดครับตอนนี้เรียกสกรีนมาสวยงามครับ spin move ขึ้นเองเลยโอ้โห สองลุมหนึ่งไม่เป็นไรครับ ส่งไปตรงกลางครับ น้องการ fake หนึ่งทีสวยงามและ floater ลงไป วอริเออร์ rebound ได้ครับมายาวๆครับลูกนี้ขึ้นลงไปครับโอ้โหน้องแพทริก
พี่ดังนี่นิ่งจริงๆครับ พี่ดังหยอดเข้ามาให้เมโทเรียบร้อยครับ
ส่งสวยจริงๆครับลูกนี้พี่ดัง
บี ซี ให้มาที่พี่ดังของเราครับพี่ดังเราควบแล้วหนึ่งสองขึ้นวางขวาฟาวลง
แม่ยอมใจเลยครับพี่ดังฮะ
เอ็นเกมครับ ดูครับแล้วใส่กับถุงเท้าเข้ากันครับ สีน้ำเงินเขียวครับตามสี บอลอยู่ที่บีซีให้หยูเซียนหยูเซียนให้นายมาเมโทขึ้นวางไม่ลงบีซีซ้ำกลับไป ไม่ได้บีซีเก็บได้ดีเรียบร้อยครับ
ยากเลยครับยากเลย บี ซี ได้บอลแล้วยากเลยครับเอาแล้วลูกนี้ intercept ได้ครับส่งกลับมาที่ดัง ดังยังไงครับลูกนี้
พี่ดังออกมาดึงช้าโดนลุมแก้มาได้ดีเมโทยูโรขึ้นวางโดนบล็อกออกไป
บี ซี ยังได้บอลอยู่ครับแล้วลองขึ้นดูดังมารับ rebound แล้วขึ้นอีกทีลงไปครับ
โอ้วันนี้วอริเออร์โดนหมดเลยครับ rebound เกมลุกเกมรับ
วอริเออร์ครับมาครับน้องกัน ส่งไปแล้วโดนตัดอีกแล้วแล้วจบไปครับ เกมนี้ชัยชนะเป็นของ Flyers ครับผม